ยังจำคุณแม่เอลล่าเฉินกันได้อยู่หรือเปล่านะคะสำหรับเอลล่าเฉินค่ะ เธอเคยเป็น mentor นะคะในรายการ Youth with You 2 ร่วมกันกับลิซ่า blackpink ค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนอยู่ในรายการนะคะก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะเธอก็เคยเต้นเพลง How You Like That นะคะลงใน IG ค่ะจำกันได้ใช่ไหมแน่นอนค่ะว่าคุณแม่นะคะน่ารักมากๆค่ะ หลังจากที่คราวก่อนเนี่ยเต้นเพลงนั้นไปนะคะ ก็สร้างเสียงฮือฮาค่ะบนโลกออนไลน์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเธอนั้นนะคะ เต้นได้เป๊ะเวอร์ค่ะ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าคอยติดตามผลงานของ blackpink มากขนาดไหนนะคะ เรียกว่าต้องเคยฟังแล้วก็เคยเต้นมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อัปเดตนะคะ เธอก็มีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะคะ สื่อก็มีการถามนะคะว่า เอ๊ะฟังเพลง blackpink ไหมอะไรอย่างเงี้ยติดตามผลงานไหมค่ะ เธอก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกชายของเธอค่ะก็เป็นบลิ้งค์ตัวยงอีกด้วยนะคะ โดยคุณเอลล่าเฉินค่ะ เธอจะมีลูกชายด้วยกัน 1 คนนะคะกับสามีชาวมาเลเซียนะคะ ซึ่งก็เป็นนักธุรกิจค่ะ แล้วก็เจ้าตัวยังบอกอีกด้วยนะคะว่าลูกชายของเธอค่ะเป็นบลิ้งค์ตัวยงนะคะแล้วก็มีความชื่นชอบค่ะจีซูblackpink มากเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะ สามีของเธอค่ะมีการแซวด้วยนะคะว่าลูกชายของเธอนั้นตาแหลมมากๆค่ะ รสนิยมดีสุดๆเลยนะคะ เรียกว่ารสนิยมดีค่ะ ตั้งแต่เด็กเชียวนะ <laughs> ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักค่ะ เธอมักจะโพสต์รูปลูกชายของเธอนะคะลงใน IG อยู่บ่อยๆค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่ดีนะคะ แล้วเธอก็มีการบอกนะคะคิดถึงนะลิซ่าแล้วก็มีความ ติดตามผลงานของ blackpink อยู่สม่ำเสมออีกด้วยค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนอะ <laughs> มีการพูดถึงกันอยู่บ่อยๆค่ะแถมลูกชายก็เป็นบลิ้งค์ด้วยนะค่ะแอดก็มาอัปเดตนะข่าวสารให้ทราบค่ะ มีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า